สวัสดีค่ะเข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กสปันแบบถาดนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นเรามาดูในส่วนของของแห้งกันก่อนค่ะ เรานำแป้งเค้ก 90 กรัม ผสมผงฟู 1 ช้อนชาแล้วพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำไข่ไก่เบอร์2 3 ฟองใส่ลงในชามผสมหรือในโถตีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ ตามด้วยนมสดจืดอีก 50 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราปาดสารเสริม SP 10 กรัมที่หัวตะกร้อค่ะ สารเสริม SP เนี่ยจะช่วยให้ส่วนผสมต่างๆเขาเข้ากันได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปริมาตรของขนมเนี่ยเขาก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ เราก็ไปตีไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาขึ้นฟูค่ะ ค่ะ เราใช้เวลาในการตีประมาณ 8-10 นาทีนะคะ ค่ะ ก็ตีให้เขาเนื้อเนียนฟูตามภาพเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ร่อนของแห้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ แป้งแล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เราใช้เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ ค่ะ เราก็ร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้น แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกด้วยค่ะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะตีให้เข้ากันเนี่ย เพื่อลดความฟุ้งกระจายของแป้งเราใช้ตะกร้อเขี่ยเขานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีให้ส่วนผสมต่างๆเขาเข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าตีนานนะคะ เดี๋ยวตัวเค้กเขาจะเหนียวเนาะ ค่ะ แล้วเราก็นำน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ 40 กรัม ผสมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันนะคะ สลับกับการตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราก็ตีส่วนผสมต่างๆให้เขาเข้ากันดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้ววันนี้เราจะเทใส่ถาดนะคะ เราใช้ถาด 8x8 นิ้วค่ะ ค่ะ ตัวถาดของเราเรากรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยค่ะ ให้หน้าเขาเรียบค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียสประมาณ 30 นาที ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ อันนี้แล้วแต่เตาแต่ละบ้านนะ อุณหภูมิต่างกันนะคะ อบเสร็จสุกออกมาก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นเราเอาออกจากถาดค่ะ แล้วก็แกะกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มๆด้านบนนะคะ เพื่อนๆสามารถตัดออกได้นะคะ ค่อยๆใช้มีดสะกิดเขาออกแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างที่เรารอเค้กเย็นเรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เราใช้วิปปิ้งครีม 200 กรัมค่ะ จะเป็น dairy หรือว่า non dairy ก็ได้ค่ะ ตีให้เขาขึ้นฟูเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตีเขาขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ในถุงบีบค่ะ แล้วเราก็บีบให้ทั่วตัวเค้กของเราเลยค่ะ ค่ะ เราก็บีบด้านข้างด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สปาตูล่าค่ะ ปาดให้เรียบค่ะ ค่ะ แล้วก็เก็บงานนะคะ ด้วยการ์ดนิดนึงค่ะ เราใช้การ์ดปาดตามภาพเลยค่ะ เก็บงานให้เรียบมากขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้วิปเขาเซตตัวประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างรอนะคะ เรานำสีผสมอาหารสีเขียวผสมกับวิปปิ้งครีมนิดหน่อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นก้านนะคะ ใช้สำหรับแต่งหน้าเค้กของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่เราจะต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้วิปปิ้งครีมที่เราผสมไว้เนาะ แล้วก็เป็น filling นะคะ รสตามชอบเลยค่ะ วันนี้เราใช้บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราตัดขอบด้านข้างนะคะ ออกค่ะ เพื่อให้เค้กของเราดูสวยมากขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็ตัดออกทั้ง 4 ด้านเลย แล้วเราก็มาวัดขนาดค่ะ ค่ะ วัดขนาดตามจำนวนชิ้นที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กนะคะ บีบ filling ไปตามช่องที่เราวัดขนาดเอาไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำ filling ค่ะมาแต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้านะคะ เป็นลูกผลไม้แล้วก็มีก้านเนาะ อันนี้เราจะเห็นเขาทำขายตามตลาดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ลายนี้วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เค้กที่เราได้ก็ได้ทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ เราก็บีบเป็นรสบลูเบอรี่นะคะ 8 ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวจะบีบเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อีก 8 ชิ้น ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำนะคะ filling สตรอเบอรี่นะคะ มาบีบเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันค่ะ เรามาใส่ก้านกันนะคะ เราก็นำวิปครีมนะคะ ที่ผสมสีเขียวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะมาบีบทำเป็นก้านเหมือนตามภาพเลยค่ะ ค่ะสำหรับลายนี้นะคะ ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นกันที่เขาทำขายตามตลาดนะคะ ลายนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ เพราะว่าทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับเค้กอันนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นเค้กมินิก็ได้นะคะ เอาไปห่อเนาะ ตัดเราก็ห่อเป็นชิ้นๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดก่อนแล้วก็แต่งหน้าทีหลังนะคะ ปาดวิปครีมให้เสร็จก่อน แล้วก็ตัดเป็นชิ้นห่อให้เสร็จ เราค่อยมาบีบแต่งหน้าทีหลังค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นให้ดูค่ะ ค่ะ เราก็ตัดตามภาพเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ เราก็สามารถทำขายยกถาดได้เลยแบบนี้นะคะ จะทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้ เป็นของฝากของขวัญก็ได้ จะทำเค้กวันเด็กก็ได้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ สำหรับเค้กถาดวันนี้เนาะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อเป็นกำลังใจให้ Krua Maenai ทำคลิปใหม่ๆค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ